เดี๋ยวก็ส่งสตูดิโอ ส่งสตูดิโอครับ
ที่เวลา
ค่ายเพลงครับ จอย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 ทำเหมือนน้ำมันคล้องกันลูกพี่เสียงครับ นี่นะครับเหมือนน้ำมันพี่น้องเหมือนน้ำมันเหมือนน้ำมันพอดีเลยครับพี่น้องโอ้ยคนเสียกสิเราเนี่ย เหมือนน้ำมันพอดีครับ มาครับปัจจุบันวันนะครับพี่น้อง เจอมันวัน ลูกพี่เสียงเอ้ยขอจุ่มมันกระบอกเลยเด้อลูกพี่เสียง เอาละลูกพี่เสียงคอแล้ว นะครับเจอสตูดิโอครับ ลูกพี่เสียงเอ้ยคอยคอยจูบังกับพ่อเด้อ ขออนุญาตบุ้งพันได้พี่น้องเด้อ ฮะ นะครับเดี๋ยวครับ ทางคลิปกันนะครับไฟพี่น้องเลย มามามาข้องกันเติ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 นน้ำมันได้ไหม แต่ว่าหันแล้วว่ามึงจุดจุดได้แล้วว่าหัน เดี๋ยวข้อบังเดี๋ยวลูกพี่ เอา เอาไป